สวัสดีค่ะ พบกับมาดามคันทรี่ของดีในบ้านและสวน อาชีพเงินล้านอยู่ที่บ้านก็รวยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ยังอยู่ในช่วงของต้นไม้ดอกไม้กันอยู่นะคะ จากคลิป 11 ไม้ด่างอย่างเราใครๆก็ปลูกได้รวยล้านได้เหมือนกันนะคะ ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ คลิปนี้ก็เลยไม่รอช้านะคะ เอาใจคอไม้ด่างกันนะคะ11 ไม้ด่างในคลิปนี้นะคะ รับรองไม่ซ้ำกับคลิปแรกแน่นอนค่ะ งั้นอย่ารอช้าไปชมกันเลยค่ะ ลำดับที่ 1 เข็มเศรษฐีด่างค่ะ พูดถึงต้นเข็มนะคะ ก็เป็นหนึ่งในไม้มงคลที่คนไทยนิยมปลูกกันค่ะ เข็มเป็นพันไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะลำต้นสูงประมาณ 3-5 ฟุตนะคะ จะแตกกิ่งก้านสาขาออกเป็นพุ่มค่ะ ตามความเชื่อของคนไทยนะคะ เขาบอกว่าหากบ้านไหนที่ปลูกต้นเข็มแล้วจะทำให้คนในบ้านมีความเฉลียวฉลาด เพราะว่าเรามักจะเปรียบเทียบดอกเข็มเป็นเหมือนเข็มที่มีความแหลมคมเหมือนคนมีสติปัญญาเฉียบแหลมนั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงสายพันธุ์ของเข็มนะคะ มีมากกว่า 10 ชนิดกันเลยค่ะ มาดูวิธีการดูแลกันนิดนึงนะคะสำหรับเข็มนะคะเป็นไม้ที่ทนแดดนะคะ ชอบแสงแดดจัดๆค่ะ น้ำนี่ก็คือต้องปานกลางนะคะ ส่วนดินนี่ก็จะเป็นดินร่วนค่ะ หรือว่าดินร่วนปนทรายนะคะ แต่ก็มีความชุ่มชื้นค่ะ ส่วนปุ๋ยนะคะ นิยมทำเป็นปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์นะคะ ก็ได้ทั้งเพาะเมล็ดแล้วก็ปักชำค่ะ หรือบางคนก็ได้จากการตอนนะคะ นอกจากจะมีความสวยงามแล้วยังมีประโยชน์แล้วก็สรรพคุณทางยาด้วยค่ะ รากใช้สำหรับแก้เสมหะนะคะหรือกำเดาค่ะ ใบใช้ฆ่าพยาธิค่ะ ดอกนะคะ โรคตาหรือว่านำไปกราบไหว้บูชาค่ะ ราคาก็หลักสิบขึ้นค่ะ ลำดับที่ 2 หลิมซานหรือม่วงเจริญด่างค่ะ สำหรับหลินซานนะคะก็น่าจะเป็นไม้มาจากประเทศเวียดนามนะคะ ซึ่งเป็นไม้ที่มีข้อจำกัดไม่เยอะนะคะ ทนแดดทนฝนนะคะ ทนแมลงต่างๆได้ดีค่ะ เหมาะสำหรับประเทศเมืองร้อนอย่างไทยเลยค่ะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับการเลี้ยงดูนะคะ คือเรื่องของการขาดน้ำค่ะทนน้ำขังแต่ว่าไม่ทนแล้งนะคะ ถ้าขาดน้ำก็จะทิ้งใบไปเลยนะคะ ชอบแดดทั้งวันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ชอบน้ำด้วยค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจหลินซานนะคะ ก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความหมายแปลว่าเจริญรุ่งเรืองค่ะ หลินซานหรือม่วงเจริญนี่นะคะ ก็จะมีอยู่หลายอย่างค่ะก็อย่างเช่นใบด่างนะคะ ใบใหญ่หรือก็เป็นประเภทบอนไซค่ะ ส่วนราคาหรือก็เป็นญาติกับเราเนี่ยนะคะ หลักร้อยนี่แหละค่ะ ลำดับที่ 3 ต้นโมกใบด่างค่ะ มาดูลักษณะทั่วไปของต้นโมกกันแล้วกันนะคะ ต้นโมกนี่เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง มีลำต้นสูงประมาณ 5-12 เมตรนะคะ สามารถพบได้ทั่วไปค่ะ ตามสวนไร่นาหรือว่าป่าเบญจพรรณนะคะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะสำหรับใบนะคะก็เป็นใบเดี่ยวค่ะ ออกเรียงกันเป็นคู่ตามก้านใบนะคะ โดยใบจะมีขนาดเล็กคล้ายรูปไข่ค่ะ โคนใบแหลม ส่วนปลายแหลมมนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีสีเขียวบ้าง สีขาวบ้างคละเคล้ากันไปค่ะ ส่วนดอกจะเป็นช่อช่อละประมาณ 3-5 ดอกค่ะ ลักษณะดอกนะคะจะคว่ำหน้าลงดินนะคะ ก็มีทั้งดอกซ้อนแล้วก็ดอกลายดอกสีขาวนะคะ ความโดดเด่นก็คือว่าจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ สามารถออกดอกได้ทั้งปีค่ะ ฝักของเขาก็มีนะคะ คล้ายๆกับถั่วเขียวค่ะยาวประมาณ 10 เซนค่ะ มีลักษณะโค้งงอนิดหน่อยนะคะ พูดถึงความเชื่อนะคะ ถ้าใครปลูกต้นโมกไว้ที่บ้านนะคะ ก็จะทำให้เกิดความสุขความเจริญ แล้วก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วยค่ะ โมกนี้นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วนะคะ ยังเป็นสมุนไพรอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นต้นเนี่ยไปรักษาโรคบิดค่ะ เปลือกก็รักษาโรคไต ใบก็รักษา น้ำเหลืองนะคะ ส่วนดอกก็ใช้เป็นยาระบายค่ะ รากนะคะ โรคเรื้อนค่ะ พิษแมลงสัตว์กัดต่อย โอ้โห ครบครันเลยนะคะ มาดูวิธีการดูแลกันเลยนะคะ โมกชอบดินร่วนซุยค่ะ มีความชื้นปานกลางค่ะ การให้น้ำจะต้องปานกลางนะคะ ไม่ควรจะมากจนเกินไปนะคะ ให้ 5-7 วันต่อครั้งนะคะ โมกชอบแสงแดดปานกลางนะคะ จนถึงแดดจัดค่ะ ควรปลูกไว้กลางแจ้งนะคะ ราคาก็แล้วแต่ขนาดค่ะ ลำดับที่ 4 แก้วมังกรด่างค่ะ พูดถึงแก้วมังกรใครๆก็รู้จักนะคะ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่คนนิยมรับประทานกันนานมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้ที่มีราคาในยุคหนึ่งมาแล้วนะคะ มาดูเคล็ดลับวิธีการปลูกแก้วมังกรลงในกระถางกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็บอกว่าให้นำเสาหรือว่าเสาปูนที่เตรียมไว้นะคะ ตั้งลงไปในกระถางเลยนะคะ ต่อมานะคะ ใส่ขุยมะพร้าวลงไปในกระถางในอัตราส่วน1ใน3ของกระถางค่ะลำดับที่3นะคะก็ใส่ดินผสมแกลบแล้วก็ขุยมะพร้าวเทลงไปค่ะ จนถึงปากกระถางเลยค่ะลำดับที่4ก็คือนำต้นแก้วมังกรปลูกลงไปในกระถางให้ติดกับเสา จากนั้นก็นำเชือกมามัดติดไว้ให้แน่นเลยนะคะลำดับที่5ก็นำดินมากลบหน้า ต้นแก้วมังกรให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ข้อควรระวังนะก็คือไม่ควรจะมัดต้นแก้วมังกรกับเสาจนแน่นจนเกินไปนะคะ สำหรับราคาเดี๋ยวแปะไว้ให้เป็นราคาเบื้องต้นก็แล้วกันนะคะ ลำดับที่5หูเสือด่างค่ะ หูเสือด่างนะคะ เป็นไม้ล้มลุกอวบน้ำสูงประมาณ 20 เซนค่ะ ลำต้นทอดเลื้อย กิ่งสีเขียวอมม่วง แล้วก็มีขนปกคลุมทั้งต้นเลยค่ะ สำหรับใบนะคะเป็นใบเดี่ยวค่ะ เรียงสลับตรงข้ามค่ะ รูปไข่กว้าง หรือรูปเกือบกลม ปลายแหลมโคนสอบ ขอบหยักตื้นไม่เป็นระเบียบ แผ่นใบสีเขียว ออกด่างนะคะ ดอกนะคะเป็นดอกช่อค่ะ ออกตามซอกใบหรือว่าปลายกิ่งนะคะ ดอกสีม่วงโคนกลีบเลี้ยงเชื่อมกันเป็นหลอดปลายแยก5แฉกค่ะ ข้อมูลทั่วไปนะคะ มีถิ่นกำเนิดมาแถบตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ การปลูกและการเลี้ยงนะคะ ก็สามารถเลี้ยงได้ในดินทุกชนิดค่ะ ต้องการน้ำมากนะคะ แล้วก็แสงแดดเต็มวันเลยค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ปักชำค่ะ มาดูประโยชน์กันเลยนะคะสำหรับประโยชน์ของ หูเสือด่างนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ หรือว่า
ใช้รับประทานก็ได้ค่ะ
มีรสเผ็ดแล้วก็รสเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ
สำหรับราคานะคะก็หลักสิบขึ้นไปค่ะ
ลำดับที่ 6 นะคะ คุณนายตื่นสายใบด่างค่ะ คุณนายตื่นสายใบด่างนะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งของคุณนายตื่นสายนะคะ ที่มีใบลักษณะเป็นใบด่างนะคะ ดูโดดเด่นกว่าต้นคุณนายตื่นสายพันธุ์อื่นๆค่ะ ดอกก็มีสีสวยนะคะ สดใสเช่นเดียวกันนะคะ สามารถปลูกทั้งในดินหรือว่าปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ หรือกระถางแขวนก็ได้นะคะ ใครที่ปลูกแล้วไม่ออกดอกนะคะ ก็แนะนำให้ลองเปลี่ยนสถานที่ตั้งนะคะ ให้โดดเด่นเต็มที่ไปเลยนะคะ วิธีปลูกคุณนายตื่นสายใบด่างนะคะ แนะนำให้รองกระถางด้วยกาบมะพร้าวก่อน จากนั้นก็ใส่ดินก้ามปูลงไปหรือดินร่วนผสมปุ๋ยคอกนะคะ หรือจะใช้ปุ๋ยสูตรเคมีก็ได้นะคะ รดน้ำเช้าเย็นค่ะ แต่อย่าลืมวางให้โดนแดดตรงๆค่ะ วิธีขยายพันธุ์ของคุณนายตื่นสายใบด่างนี้นะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ ก็ขยายพันธุ์โดยการปักชำค่ะ
แค่ชำเนี่ยเขาก็ติดแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับคุณนายตื่นสายนะคะ ก็ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ สามารถปลูกคลุมดินสวยงามประดับประดาได้หมดเลยค่ะ ราคาก็พิเศษพิเศษค่ะ
ลำดับที่ 7 ไทรสามเหลี่ยมด่างค่ะ
ไทรสามเหลี่ยมด่างนะคะ เป็นไม้ที่มีลักษณะแตกต่างจากไม้ทั่วไปค่ะ ใบมีสามเหลี่ยมด่างค่ะ ขอบขาวเขียว ด้านในเขียวเข้มค่ะ เป็นรูปคล้ายๆกับหัวใจนะคะ เป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรค่ะ เหมาะที่จะนำไปปลูกเพื่อตกแต่งสวนนะคะ ประดับประดาสวนทางบ้านเรานะคะ ได้นะคะ ดินนะคะก็ชอบดินร่วนค่ะ สำหรับน้ำก็ปานกลางนะคะสำหรับแสงแดดก็สามารถ อยู่ท่ามกลางแสงแดดได้ค่ะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำค่ะ ราคาก็พิเศษพิเศษค่ะ ลำดับที่ 8 ใบข่าด่างค่ะ พูดถึงข่านะคะ เป็นพืชตระกูลขิงข่าค่ะ เป็นไม้เนื้ออ่อนมีหัวหรือว่าเง่าอยู่ใต้ดินนะคะ มีลำต้นเทียม คือกาบใบที่อัดซ้อนกันชูขึ้นมาเหนือดินนะคะ มีใบพื้นเป็นสีเขียวทับด้วยลายเส้นสีขาวหรือว่าเหลืองนะคะ สามารถมีอายุอยู่ได้หลายปีค่ะ ต้นสูง 1-1.5 เมตรเลยนะคะ ขยายพันธุ์โดยการแยกกอค่ะ หรือว่าแบ่งเง่าไปปลูกก็ได้นะคะ เหมือนข่าทั่วไปนี่แหละค่ะ ขึ้นได้ในทุกภูมิภาคนะคะ โดยทั่วไปแล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะสวนนะคะสวยงามค่ะเพราะว่าเธอมีลักษณะเป็นด่างนะคะ สำหรับดินนะคะก็จะเป็นดินร่วนค่ะระบายน้ำได้ดีต้องการน้ำมากค่ะแล้วก็แดดรำไรนะคะขยายพันธุ์โดยการแตกกอค่ะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะสำหรับข่าด่างค่ะ ลำดับที่9โสมด่างค่ะ โสมนะคะเป็นต้นไม้ล้มลุกค่ะอายุหลายปีค่ะลำต้นเป็นเหลี่ยมอวบน้ำนะคะสำหรับใบนะคะเป็นใบเดี่ยวค่ะเรียงเวียนรูปไข่ถึงรูปหอกนะคะสำหรับดอกนะคะเป็นช่อแบบช่อแขนงค่ะ ออกตามปลายยอดดอกสีม่วงมีกลีบเลี้ยง2กลีบนะคะ กลีบดอกมี5กลีบค่ะผลเป็นผลกลมขนาดเล็กนะคะ พบได้ในทุกภาคค่ะการปลูกนะคะชอบดินทุกชนิดละค่ะต้องการน้ำปานกลางนะคะแสงแดดตลอดวันค่ะขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดค่ะปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ ลำดับที่10สาคูด่างค่ะ สาคูด่างนะคะ เป็นพันไม้ล้มลุกที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ การปลูกนะคะก็ใช้ดินปนทรายหรือว่าดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ขยายพันธุ์โดยการแยกต้นค่ะหรือว่าเง่าก็ได้ค่ะ ความเป็นมงคลนะคะป้องกันเสนียดจันไรแก่ครอบครัวค่ะ ถ้านำว่านไปไว้ที่ใดนะคะก็จะปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะเป็นว่านมหาเสน่ห์ด้วยค่ะ สรรพคุณทางยานะคะแก้ร้อนในด้วยนะคะอีสุกอีใสเจ็บคอค่ะ ราคาก็หลักร้อยขึ้นค่ะ ลำดับที่11เฟิร์นใบเงินค่ะ เฟิร์นใบเงินนะคะเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุมานานหลายปีนะคะมีความสูงอยู่ที่ 15 ถึง 60 เซนค่ะมีลักษณะเป็นกอนะคะก้านใบยาวประมาณ 5 ถึง 20 เซนค่ะ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนกซ้อนกันนะคะ พูดถึงสรรพคุณนะคะก็จะมีรสขมเล็กน้อยนะคะเป็นยาเย็นค่ะมีพิษเล็กน้อยนะคะออกฤทธิ์ต่อตับค่ะกระเพาะลำไส้นะคะ มีสรรพคุณทางยาอยู่ด้วยกันหลายข้อด้วยกันค่ะ การปลูกนะคะชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีนะคะแสงแดดรำไรค่ะ ชอบความชื้นสูงค่ะ รดน้ำเมื่อผิวดินแห้งนะคะ ส่วนราคาก็หลักสิบขึ้นไปค่ะ ค่ะก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับ 11 ไม้ด่างที่ใครๆก็ปลูกได้นะคะสำหรับคลิปที่2นี้นะคะก็หวังว่าจะถูกใจสำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่รู้จักไม้ด่างประเภทนี้นะคะก็เลือกมากันได้นะคะสำหรับใครที่ถูกใจไม้ด่างแบบไหนก็เลือกกันมา สะสมหรือว่าจะทำเป็นการค้าการธุรกิจในช่วงโควิดกันแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนะคะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนยังไงเสียงหรือว่าเอฟเฟกต์เยอะยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ
ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ท้วงกันมาได้นะคอมเมนต์กันมาได้นะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะต่อไปนะคะก็จะนำเสนอเกี่ยวกับไม้ด่างแบบเจาะลึกกันไปอีกอย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ